ในยุคปัจจุบันที่มีเกมแนววันพีซมากมายบนแพลตฟอร์ม Roblox บางเกมแม้จะเปิดให้บริการมาหลายปี แต่ก็ยังมีผู้เล่นเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ในขณะที่อีกหลาย ๆ เกมกลับหมดความนิยมแล้วค่อย ๆ ถูกลืมไปตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงความทรงจำของผู้เล่น และวันนี้ผมจะพาคุณไประลึกความหลังกับ 10 อันดับแมปแนววันพีซในดวงใจ อันดับที่ 10 One Piece New World มันคือแมปอะไรวะ ทำไมกูถึงไม่เคยได้ยินชื่อ ทำไมไม่มีใครพูดถึง ไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าคุณจะไม่เคยเล่นแมปนี้ เพราะแมปนี้มันยังไม่เคยเปิดให้เล่นแบบสาธารณะเลยสักครั้ง แต่เหตุผลที่ผมให้มันติดในอันดับที่ 10 เพราะนี่คือแมปที่ประกาศตัวเองได้อย่างอลังการ โดยเรื่องทั้งหมดต้องย้อนกลับไปในปี 2019 Snake Production ที่เป็นทีมงานผู้พัฒนาแมปนี้ ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าตนเป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากทางอาจารย์โอดะ ผู้เขียนวันพีซ โตเอะแอนิเมชั่น ชูเอชะ และได้รับการอนุมัติจาก Funimation Production ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็หมายความว่า นี่จะเป็นเกมแนววันพีซใน Roblox ที่ถูกลิขสิทธิ์ และมันจะทำให้เกมวันพีซทั้งหมดใน Roblox ซึ่งล้วนผิดลิขสิทธิ์ จะต้องถูกปิดตัวลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ และด้วยภาพกราฟิกในเกมที่สวยงามผิดหูผิดตาจากแมปอื่นๆใน Roblox สมัยนั้น ทำให้ณเวลานั้นไม่ใช่แค่คนที่ชอบเล่นแมป One Piece เท่านั้นที่เฝ้ารอการเปิดตัวของมัน แต่ยังรวมถึงผู้เล่นชาว Roblox ทุกคนในขณะนั้นอีกด้วย โดยแมปนี้ได้มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เขาดาวซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จะให้ผู้เล่นทุกคน AFK เกมนี้ค้างไว้เพื่อสะสมเวลา โดยการจะเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์เขาดาวได้นั้น ผู้เล่นจำเป็นจะต้องเสีย 25 Robux และหากใครสะสมเวลาได้มาก ก็จะได้รับของรางวัลพิเศษต่างๆ ในวันที่ตัวเกมจริงเปิดนั่นเอง ทำให้มีผู้เล่นนับหมื่นคน ยอมจ่ายเงินและเปิดคอมของตัวเองแบบข้ามวันข้ามคืน เพื่อหวังที่จะได้รับของรางวัลพิเศษ แต่นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ก็เป็นเวลากว่า 6 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ เกี่ยวกับแมปนี้ออกมาอีก ซึ่งจากที่ผมเล่ามาทั้งหมด มันก็ทำให้ผมประทับใจในแมปนี้อย่างมาก ในด้านที่ไม่ดีนะ ที่ทำให้ผมเสียทั้งเงินและเวลาโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย อันดับที่ 9 Glue Piece Glue Piece เป็นแมปที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนไทย และเปิดให้บริการครั้งแรกในวันที่ 30 มกราคม ปี 2021 โดยเป็นแมปที่มีงานภาพสบายตาและ gameplay ที่เรียกได้ว่า กาวสมชื่อ บวกกับช่วงที่ map Glue Piece เปิดตัว map One Piece หลายๆ map ในสมัยนั้น ก็ต่างมี gameplay ที่ค่อนข้างจริงจัง ทำให้ Glue Piece ที่มีจุดขายคือ gameplay ที่เน้นความฮาและสบายสมอง ได้กลายเป็น map ที่สร้างความแตกต่าง และดึงดูดผู้เล่นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็น่าเสียดายที่ปัจจุบัน map นี้ได้หยุดการพัฒนาไปแล้ว แต่ก็มีข่าวคราวว่าผู้สร้างเกมนี้กำลังมีโปรเจกต์ลับบางอย่างอยู่ แต่เหตุผลที่ผมให้ map นี้อยู่ในอันดับที่ 9 นั้น เพราะ map ต่อไปผมประทับใจมากกว่านั้น กับอันดับที่ 8 Steve One Piece ชื่อนี้คงจะเป็น map แนว One Piece map แรก ๆ ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน เพราะในช่วงที่ map นี้เป็นกระแสใน Roblox ณ เวลานั้น map แนว One Piece ใน Roblox ก็ยังมีไม่มากอย่างเช่นทุกวันนี้ map นี้จึงกลายเป็นที่นิยมสำหรับแฟนๆ One Piece ที่ชื่นชอบการเล่น Roblox และคนที่กำลังหา map แนวใหม่ๆใน Roblox ณ ขณะนั้น แต่น่าเสียดายที่ผู้พัฒนาได้ยุติการพัฒนา map นี้ต่อ และมีแฮกเกอร์เข้ามาสร้างความวุ่นวายในเกมเป็นจำนวนมาก ทำให้สุดท้าย map นี้ก็ต้องจบลงอย่างน่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไร เพราะอันดับต่อไปเรายังมี One Piece Millennium นี่คือ map ที่เป็นตัวแทนของ Steve One Piece ด้วยงานภาพที่ถือว่าสวยงามณขณะนั้น บวกกับเป็น map ที่ฟาร์มง่าย และ gameplay ที่คล้ายกับ Steve One Piece ทำให้ใครที่เคยเล่น Steve One Piece มาแล้ว ก็จะรู้สึกคุ้นมือ แล้วก็สนุกไปกับ gameplay ของ map นี้ได้ไม่ยาก และผลปีศาจในเกมที่หาง่าย และเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ ก็ล้วนดูสวยงาม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป เกมต่อไปเราขอเสนอ One Piece Legendary นี่คือหนึ่งใน map One Piece ที่มี gameplay ที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะระบบการหาผลที่แตกต่างจาก map One Piece หลายๆ map หรือระบบจุติที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถมีพลังของผลปีศาจได้พร้อมกันถึง 2 ผล ให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครหนวดดำในเรื่อง One Piece มีของ limited ตามเทศกาลต่างๆ และสามารถสุ่ม stat ให้ผลปีศาจจากที่เก่งอยู่แล้ว กลายเป็นโหดโอเวอร์ได้เลย และเป็น map ที่มีพระอาทิตย์สวยมากนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า map นี้ยังแหวกแนวไม่พอ เราขอเชิญพบกับ One Piece Open Sea ดูผิวเผินก็อาจจะเป็น map แนว One Piece ทั่วไปที่มีระบบการฟาร์มคล้ายกับ 3 อันดับก่อนหน้าที่กล่าวมา แต่นี่แหละคือที่สุดของความแหวกแนว ด้วยระบบผล shiny ที่นอกจากความหายากก็ยังทำให้ผลปีศาจของคุณมีสีที่เด่นเป็นเอกลักษณ์ มีบอสลับที่รอให้เราไปค้นหา และผลปีศาจแปลกๆฮาๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ One Piece เลย ถ้าคุณรู้สึกเบื่อกับ map แนว One Piece ที่มี gameplay ที่จำเจ One Piece Open Sea คือ map ที่คุณควรลองสักครั้งในชีวิต King Legacy อีกหนึ่ง map แนววันพีซน้ำดีฝีมือคนไทย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ทั้งในด้านงานภาพและ gameplay ที่ถึงแม้จะเปิดให้บริการมามากกว่า 5 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีผู้เล่นแวะเวียนมาเล่นกันอย่างไม่ขาดสาย เพราะมีทั้ง quest หลัก quest รอง และ quest ลับที่รอให้คุณค้นพบ และอะไรหลาย ๆ อย่างในเกมที่พัฒนากว่าเกมเวอร์ชันก่อนมาก สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจของทีมผู้พัฒนา แต่ถ้า map นี้มันจริงจังเกินไป map ต่อไปผมขอเสนออะไรที่เบาสมองกับอันดับที่ 3 Two Piece อีกหนึ่ง map ฝีมือคนไทยที่มีจุดขายเป็นความฮาสบายสมองและเล่นง่าย ถ้าอยากสัมผัสกับประสบการณ์สุ่มผลจนล้นเซิร์ฟเวอร์ นี่คือ map ที่จะสนองให้คุณ ถ้าคุณยังไม่เคยทำ quest และเลเวลขึ้นทีละแสน map นี้มีให้ลอง ถ้าอยากเล่นผลมังกรแต่หายาก map นี้หาง่ายแค่ปลายนิ้ว อย่าให้ภาพของเกมมันหลอกตาคุณ ไม่เชื่อลองถามคนที่เคยเล่นได้เลย ว่ามันเพลินขนาดไหน แต่ถ้าคุณคิดว่ามันหลุดโลกเกินไป และอยากสัมผัสกับกลิ่นอายวันพีซที่สมจริง อันดับต่อไปจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง Grand Piece Online โดย map นี้คุณจะได้สัมผัสกับความจริงอันแสนโหดร้ายและดำมืดในโลกของวันพีซถ้าการเดินทางของลูฟี่ในอนิเมะมันดูง่ายไป map นี้จะมอบประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ด้วย monster ในเกมที่สุดแสนจะฉลาด และบอสในเกมที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ชนิดที่ว่ายากมากที่จะเอาชนะแบบซึ่งหน้าได้ มาพร้อมงานภาพที่สวยงามแอนิเมชันที่ลื่นไหล และหากคุณเบื่อระบบการฟาร์มแล้ว ยังมีโหมด Battle Royale ให้คุณไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นในสมรภูมิที่ต้องใช้ทั้งทักษะและกลยุทธ์ที่เหนือกว่าในการชนะคู่ต่อสู้ และยังมีโหมดอื่นๆ ให้ลองเล่นอีกมากมาย ถ้าอันดับที่ 2 มันสุดยอดขนาดนี้ แล้วคุณคิดว่าอันดับที่ 1 จะเป็น map อะไร ผมให้เวลาคุณเดาใน 3 2 และ 1 อันดับที่ 1 ไม่มีครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมี map แนววันพีซในดวงใจของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็น map ที่ผมได้กล่าวไปในการจัดอันดับนี้ หรืออาจจะเป็น map อื่นๆ ที่อยู่นอกเหนือในคลิปนี้ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่า map วันพีซ map ไหนที่เป็นที่ 1 ในดวงใจของคุณ อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ และสุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ติชมผลงานของผมได้ ผมจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับ